มีหลักสิบคันในไทยเท่านั้น มาพร้อมกับไมล์ที่แตะถนนน้อยมากเพียงหลัก สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ CLS สามร้อยดี Edition วัน โฉมตัวนี้มาพร้อมกับสีพิเศษ Selenite Grey นาฬิกา IWC แทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับในไทย มาพร้อมกับค่าตัวเพียง สองจุดหกเก้า ล้านบาท สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายที่ Benz Motor Mall นะครับ วันนี้ประชาสัมพันธ์กันก่อนในเริ่มไลฟ์แรกนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโชว์รูมของเรานะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่และตรงแถวๆเกษตรนวมินทร์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สอง นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวจะพบกับเราที่โฉมใหม่มากๆกับโชว์รูมใหม่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับ ยังไงตอนนี้ลูกค้าก็ยังมาที่นี่ก่อนได้นะครับ มาดูรถที่นี่ก่อนได้ วันนี้ พบกับแจ็คนะครับ แน่นอนว่ามีรถเข้าใหม่ ตัวนี้ต้องบอกว่า rare มากๆนะครับ เป็น CLS ที่มีหลัก สิบ คันในไทยเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็มาอยู่ที่ Benz Motor Mall ของเราอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ เจ้า CLS สามร้อยดี Edition วันนะครับ ที่มีเพียงหลัก สิบ คันในไทยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับไมล์ที่แตะถนนเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยก็ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าเจ้า CLS สามร้อยดี ตัวนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับ แล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้นะครับ ที่เป็น เอ แดช แบบนี้เลยนะครับ มาใหญ่ๆจุใจแบบนี้ ไฟหน้านี่ก็เป็น Multi Beam แบบโฉบเฉี่ยวนะครับ สไตล์ CLS เลยครับผม ในส่วนของสีเนี่ยก็จะเห็นความ ด้านๆอย่างนี้นะครับ มาจากโรงงานเลย ซึ่งเป็นตัวสี Designo Selenite Grey นะครับ ซึ่งเป็นสีพิเศษของโฉม Edition วันตัวนี้ ล้อแม็กมาพร้อมลาย Multi Spoke นะครับ ขอบ ยี่สิบ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของจานเบรกก็ใหญ่จุใจมากๆ พร้อม เบรก Mercedes-Benz แบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างเนี่ยแสดงความเป็นพิเศษมากขึ้นนะครับสำหรับ แบตตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า Edition วันมาแบบนี้เลยนะครับ กระจกด้านข้างก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ Keyless Go นะครับ ตรงนี้ด้านข้างประตูก็มีมาให้นะครับ ในส่วนของด้านบนก็มี Panoramic Sunroof มาให้นะครับผมก็ เพิ่มความหรูหราให้กับเจ้าตัวนี้ ดีไซน์เส้นสายเขานะครับ จะยาวต่อมาเลยนะครับ มาสุดที่ด้านท้ายนะครับที่โชว์ความเป็น CLS ได้ สุดๆเลยครับ ได้ความสปอร์ตแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายเท่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านหลังเป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้ kick sensor ได้ด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็น CLS Coupe ก็จริงนะครับ แต่ว่าเก็บของได้จุใจครับ พับเบาะได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะได้ทั้งสองข้างเลย ตัวนี้ก็เปิดปิดไฟฟ้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมความงามจากด้านในต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันที่ภายในนะครับ เข้ามาเนี่ยว้าวกับตัวจอก่อนเลยนะครับ ที่เป็นหน้าจอยาวขนาดนี้นะครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งใหญ่จุใจมากๆที่แบ่งโซนมาให้นะครับ ทั้งตรงกลางแล้วก็ตรง Head Up Display ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับ แบบ Touch Screen Touch Pad ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับรูปแบบต่างๆของอ่าหน้าจอได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้หมด แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Turbine Jet แบบนี้เลย ตัดด้วย Ambient Light ที่ตอนกลางคืนเนี่ยดูอวกาศสุดๆ แล้วก็สปอร์ตมากๆนะครับ ไฮไลท์ของเจ้า Edition วันตัวนี้ต้องบอกว่านาฬิกาของตัว ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ให้ความคลาสสิกมากๆ ที่มูลค่าเนี่ยถึง หก หลักกันเลยทีเดียวนะครับ แบต Edition วัน เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้ Open Pore Edgewood นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ให้เป็น Burmester มาเลยแบบนี้จาก Mercedes-Benz นะครับ เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีก ในส่วนของ Sunroof ด้านบนก็จะมาพร้อมกับ Panoramic Sunroof แบบนี้กว้างๆเปิดรับลมกันแบบสบายๆนะครับ ตัวนี้ก็สุดยอดไปเลย ในส่วนของเบาะครับ ก็ต้องบอกว่านั่งสบายมาก เพราะว่าเบาะเนี่ยทำจากหนัง Nappa แล้วก็เป็นลายพิเศษลาย diamond cut ด้วยที่เดินด้ายด้วยสี metallic copper นะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเพิ่มความหรูหราให้กับเจ้า CLS ตัวนี้ผสมกับความสปอร์ตเข้าไปอีก ซึ่งมีแค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่เป็นสีด้ายแบบ metallic copper นะครับ ลายเบาะก็เป็น diamond cut แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็นั่งสบายสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ด้านหลังว่าเจ้า CLS ตัวนี้สปอร์ตแบบนี้ด้านหลังเนี่ยจะนั่งสบายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะจะไปลองนั่งให้ดูนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ยก็ว้าวเลยนะครับสำหรับเจ้า CLS ตัวนี้ก็คือเหลือพื้นที่นั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ legroom เหลือสบายๆขนาดเบาะเนี่ยปรับเป็นขนาดขับจริงให้แล้วนะครับ ตัวนี้ด้านบน headroom ก็ยังเหลือเยอะมากๆสำหรับเจ้า CLS สามร้อย ดี Edition วันตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่อง สองพัน มาพร้อมกับแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ เรียกได้ว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับเครื่อง diesel ล้วนตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะกินน้ำมันไหมจะอืดหรือเปล่าต้องบอกว่าคันนี้แรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวใช้งานได้ทุกวันแน่นอน ในส่วนของการนั่งด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนเพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์แบบ turbine jet แบบเล็ก ๆ แบบนี้มาใส่ให้นะครับ คนนั่งหลังเนี่ยก็ไม่ร้อน เบาะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลาย diamond cut แบบนี้ตัดด้วยสี metallic copper เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับด้านหน้า ในส่วนของอลูกค้าที่อาจจะมีลูกครับ อาจจะใช้เป็น ISOFIX ตัวนี้ก็สามารถใช้ คาร์ซีทแบบ ISOFIX ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความสะดวกสบายในด้านหลังของ CLS สามร้อยดี Edition หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า CLS สามร้อยดี Edition หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า rare มากๆ คุณค่ากับการที่จะเก็บมากๆนะครับสำหรับ CLS คันนี้ แต่ถนนก็น้อยสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับรายละเอียดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแจ็คแจ้งอีกทีหนึ่งก็จะบอกว่าตัวนี้เป็น CLS สามร้อยดี Edition หนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ แตะถนนมาเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับสีพิเศษ Selenite Grey นาฬิกา IWC เบาะลายพิเศษ Diamond Cut ตัวนี้แล้วก็ซันรูฟเนี่ยครบคันนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ารวมมาให้แล้วจบที่คันนี้เลยนะครับ ในราคาที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถกับ Benz MOTOR MALL ของเรานะครับ เราก็จะมีwarranty ให้อยู่ที่ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลนะครับ แล้วก็มี Touch to Detailing นะครับ ก็เป็นการสปาแล้วก็เคลือบสีก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากทาง Benz MOTOR MALL ของเรานะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อรายละเอียด contact นะครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไลฟ์หน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกับรถเข้าใหม่แบบนี้ได้นะครับ ตามไลฟ์หน้าเลยนะครับผมแล้วพบกันที่ไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิว รถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ ๆ นั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ